มาจ้าเดินเล่นกันค่ะ ไปค่ะ อยู่ไทยหมู่บ้านค่ะ ดันดันดา จ้า จ้าเอ๋สวยไหมลูก สวยนะ สวยจังเลยสวยนะลูกนะ สวยจัง เล
Ach, guck mal, das ist die Rodgau-Straße.
ย
Hier, das ist die Straße, wo auch, wo <laughs> das Apartment kommt. So, da vorne, guck da, da, da kommen die Radfahrer, da ist dann hier der Kreuz und da müssen wir gleich abbiegen.
อืม อือฮึ
Und hinter uns kommt auch ein Radfahrer. Musst du vorsichtig sein, mein Schatz, ja? Da kommt gleich ein Radfahrer.
หาวแล้ว
Und da ist dann auch, guck mal, was du da hinten siehst, das ist das Eisenbahnmuseum, wo wir auch schon mal waren.
Ja. Ja. Ja.
Da, wo die Wagen stehen.
อืมตรงนี้จะเป็น
Das ist das Eisenbahnmuseum, Rottweil Museum.
รถไฟ รถไฟมิวเซียม อยู่ทางพุ่น ไปค่ะ ลูกนี่ ชัด นี่ ฮิมแบรี่ ยังดกเลยค่ะ เพิ่นบ่ล่อไหม เพิ่นบ่ล่อ หืม มีเยอะอยู่นะเนี่ยข้างทาง เยอะแยะเลย ตัวนี้หน่อยค่ะ หน่วยนี้หน่อยข้างทาง เป็นหวีดเนาะ เป็นต้นหวีด ต้นแพร ลูกแพร หน่วยใหญ่ๆก็อยู่เทิงๆกินบ่ถึง หาหน่วยน้อยๆกัน ลูกแพร นี่หน่วยใหญ่อยู่เทิงๆ ฮะมีอีก มีอีกต้น เราก็แนมเป็นแต่ของกินเนาะ เขามาเดินเที่ยว เรามาเดินหาของกิน ไปค่ะ ไล่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ไล่หน่อไม้ฝรั่งเสียงเทพ แท้แท้ลูกหิวน้ำ
Mhm.
อืมดูสติก
Ah.
ดูสติกเหรอลูก
Aha.
อ๋อหูจักเอาว่างกินเราหูจักเอาไปว่างไว้ข้างๆโต
Aha. Aha. Mal selber verpacken, ne? Nicht, dass Mama und Papa das wieder wegstellen, ne? Mhm.
เออ เดินตามทางนะลูกนะ นั่นนั่นแวะแวะข้างทางแล้วที่รัก
Was, Tirak?
อืม
Was heißt das wieder, Tirak?
มาเร็วมา ไม่แวะข้างทางนะลูก ไป ไม่ไม่แวะลูกไม่แวะจ้าโอเค Here we go here we go อย่า แต่ we go เอาลูก ทำไมลูกเป็นอย่างนี้อ่ะลูกฮะทำไมอ่ะ อยากจะเก็บใบไม้ใบหญ้าไปเดิน บูนบูนบูนชัด บูนบูนไปอ่านักเอาโตชัดน็อกเอาโตรถมาแล้วอืม Bitterstraße คือเขาจะขาย ขายที่ที่นานี่ค่ะ อยู่นี่เขาก็เอิ้นเป็นฟาร์มเนาะที่ฟาร์ม แต่ว่าของเฮาเฮาก็จะเอิ้นเหมือนที่นาเนาะ เขาจะขายหนึ่งแปลงค่ะ ยาวไปฮอดพูน ประมาณไร่กว่าๆค่ะ แต่ว่าหนาจะแคบนะคะ หนาแคบแต่จะยาวยาวไปถึงพุ่นน่ะรถแล่นอยู่พุ่นน่ะตรงถนนนะคะ ถนนรถแล่นนี่ค่ะ เขาจะขายบ่ยาวนะหญ้าหนาหนาเออบ่แม่นบ่ใหญ่เป็นไปนี่ค่ะ ถึงแค่นี้ตรงนี้ ถึงตรงนั้น เขตหญ้าตึ๊ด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 ประมาณไร่กว่าๆพอดีเขาประกาศขายค่ะ เขาประกาศขายปุ๊บพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็เร็วเลยค่ะ ปกติจะอ่านข่าวสารของเมือง พอเพิ่นเห็นข่าวเพิ่นก็สนใจไปขอรายละเอียดเขาอยู่ที่อ่าเขาเอิ้นตัวแทนขายอยู่เนี่ยค่ะ เขาก็ให้รายละเอียดมากก็พากันมาเบิงอยู่บ่ไกลจากหมู่บ้านค่ะ ประมาณห้าหกกิโล มีขี่ม้าเต็มเลย ตรงข้ามที่ก็จะเป็นที่ว่างๆค่ะ ไม่ได้ปลูกหยัง ตรงข้ามที่ของเฮา ว่าที่ของเฮาอะซั่น เพราะงั้นนั้นเดินสำรวจ เขาขายแค่นี้ค่ะ แล้วก็เฮาจะเฮ็ดหยัง บ่ได้นะคะ นอกจากจะปลูก ปลูก อ่า ปลูกพืชอย่างเดียว ห้าม ห้ามสร้าง อิหยังลงดิน ห้ามปลูก เรือน ปลูกบ้านเรือน นะลูกอาจารย์จ้าจ้า อาจารย์จ้าจ้า
Okay, weil hier das hier, da, die haben auch so einen kleinen Zaun da drum.
เป็น เป็นบ้านน้อยๆตรงนั้น จ้า เป็นกระท่อมน้อย เพิ่นบอกว่าตรงนั้นนะเป็นกระท่อมน้อยๆน่าจะมีคนอยู่ ตรงนั้นเป็นบ้าน บ้านหลังใหญ่มากเลยค่ะ บ้านนั้น เขาก็มีเหมือน มีรถไถรถหยัง เขาน่าจะเป็นคนอยู่แถวนี้ แล้วเขาคือบ่ซื้อเนาะ แปลกเนาะ แล้วที่นะคะ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นอีกเจ้าของหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็อีกเจ้าของหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเจ้าของที่เขาจะขายน่ะ เอ่อ เขาจะบ่ได้อยู่เยอรมันแล้วค่ะ เขาจะไป อยู่ที่อื่น แปลกเนาะฝรั่ง แก่โตไปแล้วบ่อยากอยู่เยอรมัน อยากไปอยู่ประเทศอื่น ไปค่ะ ไปค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย อ่า หกโมงเย็นแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Interessant, dass wirklich dieses Stück
อือฮึ
getrennt abgeführt wurde.
อือฮึ ไป ดีลิก ไป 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 ฮะ